เปิดตำนานอุษาคเนย์งดงามตระการตา นางแอกไข่บันดาลฝน สวยสง่าพาใจฟ
เย้
ู
ขออัปเดตเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมนะคะเพราะว่าตอนนี้ทั้งที่จังหวัดเชียงราย
ครับผม
แล้วก็ทางภาคอีสานหลายจังหวัดนะคะ ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากอีกระลอกหนึ่ง
ครับ
กินแร่ธาตุตัวหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญมากๆเลยกับร่างกายของเรานะคะนั่นก็คือแร่ธาตุที่มีชื่อว่าแมกนีเซียมค่ะ
วันนี้ผมจะมาส่งสัญญาณแจ้งเตรียมปรับตัวรับมือความเปลี่ยนแปลงของโลกที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ครับ
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัว จำกัด เสนอ
สวัสดีคร
สวัสดีคัะ
บพบ่กับผมเชนทวัฒน์สารเปล่งศิริวัฒน์และดร.วรินทิรานาทองวัชรัตน์ใน สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์
สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยโชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปด้วยกันกับโชว์ที่มาจากทั่วประเทศเลยค่ะ
และแน่นอนครับไม่ว่าจะได้แบบไหนทางรายการของเราก็จะมีใบประกาศเกียรติคุณมอบให้แบบนี้ครับ
มาเลยนี่คือความภาคภูมิใจจากทางรายการมอบให้กับทุกโชว์ที่มาซ่าแซบโชว์ด้วยกันนะคะ
ใช่ครับ
กรอบเงินสุดปังพลังฮอตกรอบทองซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะและคนตัดสินก็พร้อมอยู่แล้วท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ก๊อฟครับ
อาจารย์ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ภูมิใจนำเสนอมากดูสิคะฉากรายการของเรานี่คือส่วนหนึ่งของซ่าแซบโชว์วันนี้นะคะเป็นไงคะอลังการมาก
ครับ ใช่ครับ
สวยงามมากตัดสินเลยครับ
สวยงามมากไม่ยัง
ยังครับยังครับ
อ๋อยัง
ยังไม่
ดูโชว์
อ๋อเหรอ
ได้ชมโชว์เลยแต่ที่แน่ๆเนี่ยชื่อโชว์ของเรามีความพิเศษนะ
ก่อนครับ ครับ
แปลกหูดีเพราะชื่อโชว์มีชื่อว่า
แอกใค่นางนาค ยุรยาตรยลแยงครับ
อ่าแต่ผู้แสดงหรืออาจารย์ที่คิดค้นชุดการแสดงบอกว่าตัวอักษรที่สะกดเนี่ยแอกไข่ใช่ไหมคะต
ครับ แอก้ไข่
องเป็นต้องเป็นไม้เอกออกเสียงไข่แต่ว่าเวลาเขียนใส่ไม้โทมันคือไข่จะไข่หรือไข่มันมันเป็นภาษาท้องถิ่นเนาะ
ครับ ก็อาจจะเป็น ใช่ครับภาษาท้องถิ่น
อ่าแต่ที่แน่ๆจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์กับเราได้อย่างไรต้องติดตามอาจารย์ก็พร้อมตัดสินนะคะ
พร้อมครับ
พร้อมแค่ไหนคะบอกก่อน
อ่า
มากที่สุด
เออดีมากค่ะ
โอเคพร้อมมากขนาดนี้ไปพบกับโชว์กันดีกว่านะครับกับโชว์ชื่อว่าแอกใค่นางนาค ยุรยาตรยลแยงในช่วง สามร้อยหกสิบองศาซ่าแซ่บโชว์
โชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศา ซ่าแซบโชว์
โอ้โห สวยงามวิจิตรการตานะคะสามร้อยสิบองศานิวโชว์ขอต้อนรับน้องไข่มุก
ใช่ครับ
น้องสายป่าน น้องใบตอง น้องจีโน่ น้องโมอา น้องเอิงเอย น้องกวางตุ้ง น้องซิมการ์ด น้องพิมพรี และน้องโฟกัส จากโรงเรียนหนองหานวิทยาจังหวัดอุดรธานี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห เรียกว่า
โอ้อ่อนช้อยสวยงามอลังการมากครับ
และที่สำคัญเมื่อสักครู่ที่กำลังเล่นในสระน้ำสระบัวมีน้ำจริงๆนะคะกระเด็นกระเซ็นกระสายมาทางนี้เลยทีเดียว
ครับ ครับ ครับอ่าก็
ขอคำคมว่าทองค่ะ
ชุ่มชื่นมากนะครับ
ครับผม
ดูงดงาม สบายหูสบายตาและสวยงามจริงๆครับ สมกับการที่เทิดทูนบูชาพญานาคีครับ เพราะฉะนั้นขอให้คำคมวักทองนะครับว่า เปิดตำนานอุษาคเน งดงามตระการตา นางแอกไข่บันดาลฝน สวยสง่าพาใจฟ
เย้
ู
ใจฟูมากใจฟูมากเหมือนเราได้ไปสัมผัสกับเมืองบาดาลนะคะเป็นการจำลองมาได้อย่างสวยงามสมจริงมากๆนะคะเราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากลั่นข้อมูลให้อาจารย์กอล์ฟตัดสินความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ
ครับ ครับ พักสักครู่ครับกลับมาช่วงหน้ากับสามร้อยหกสิบองศาทอล์กโชว์
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์คโชว์
เย้ กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์และช่วงนี้ช่วงทอล์กโชว์ค่ะ เราอยู่กับชุดการแสดงจากโรงเรียนหนองหานวิทยาจังหวัดอุดรธานี สวยงามตระการตามากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
มีน้องโมอาเป็นตัวแทนเพื่อนๆมานั่งพูดคุยกัน เดี๋ยวตอนท้ายจะมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง มาพร้อมกับรองผู้อำนวยการปณิสราบุญนสิทธิ์รองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองหานวิทยานะคะ และคุณครูรสสุคนสิทธิโชติคุณครูเนตรชนกน้อยอุ่นแสน คุณครูภัทราวุฒิคำเมืองแพน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคร
ช่วงันี้เป็นการกลั่นข้อมูลให้อาจารย์กอล์ฟตัดสินความเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วมันลุ้นกันว่าโชว์ชุดนี้จะได้สุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตในวันนี้ค่ะ
บ ครับอาจารย์ก๊อฟครับก่อนอื่นต้องขยายคำคมว่าทองชื่อว่าเปิดตำนานอุตสาคเนงดงามตระการตานางแอกไข่บันดาลฝนสวยสง่าพาใจฟูช่วยขยายหน่อยครับ
คือเรื่องนี้คือเรื่องของตำนานนะครับ ซึ่งเป็นรากฐานของวัฒนธรรม ลาวและอีสานในบ้านเรานะครับ คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับขุนเทืองกับนางแอกไข่ ซึ่งเป็นพ่อแม่ของเจ้าเมืองศรีสัตนาคณหุตนะครับ ซึ่งเป็นอาณาจักรล้านช้างของสปปลาว ซึ่งเจ้าเมืองชื่อขุนทึง
ค่ะ
และเรื่องเล่าในตำนานที่เกี่ยวกับนางแอกไข่เนี่ยคือ ออกมาแล้วเป็นพญานาคีนะเป็นธิดาของพญานาคเนี่ยออกมาแล้วทำให้เกิดการแห้งแล้งในช่วงสงกรานต์
ค่ะ
ก็เลยให้ขุนเทืองกลับเมืองและหลังจากนั้นน้ำท่าอุดมสมบูรณ์วันนี้จึงเป็นเรื่องเกี่ยวกับพญานาคตำนานของชาวอีสานและเป็นเรื่องที่ผูกพันกับคนไทยภาคอีสานอย่างแท้จริงครับและงดงาม
ค่ะ
อืม
มากโชว์ชุดนี้ใจฟู
ใจฟ
ใจฟูเลยครับ
ู นั่นคือการขยายคำคมวรรคทองของอาจารย์นะคะ แทบไม่ต้องถามเลยว่าแรงบันดาลใจเกิดจากอะไร เพราะว่าเป็นความเชื่อและความศรัทธา เป็นตำนานเล่าขานเกี่ยวกับพญานาคด้วย
ใช่ครับ
ขอถามแบบนี้เลยดีกว่า create สร้างสรรค์โชว์ชุดนี้ออกมาหน้าตาแบบนี้เกิดจากอะไรถึงได้แบบเราจำลองสระเลยเอาให้เหมือนจริงเลย ใครเป็นคนคิดยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อ่า อันดับแรกนะครับจุดเด่นของโชว์นะครับของเราก็คือจากการตีความของวรรณกรรมนะครับนางแอกไข่ต้องขึ้นไปเล่นน้ำบนเขาพระสุเมรุเพื่อให้ฝนตกมายังโลกมนุษย์ครับเราก็เลยจำลองสระน้ำนะครับเพื่อให้นางแอกไข่นั้นได้เล่นน้ำแล้วก็ฝนตกตามฤดูกาลครับ
อ๋อ
อื
อืม
ม นั่นนั่นก็คือโชว์ชุดนี้ที่มาที่ไปนะครับ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งไม่ถามไม่ได้ครับพี่ปอ เพราะว่าสวยงามมากๆ
ค่ะ
คือชุดการแต่งกายครับ
ใช่แล้วสวยงามมากๆเชิญนางแบบนายแบบหน่อยค่ะ
เชิญครับ
เดี๋ยวคุณครูช่วยบรรยายนะคะว่ามีแรงบันดาลใจในการออกแบบสร้างสรรค์ชุดนี้อย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะสำหรับชุดการแต่งกายนะคะก็เกิดจากความเชื่อนะคะและก็คตินะคะจนเกิดเป็นจินตนาการของผู้สร้างสรรค์นะคะส่วนดอกไม้นี้นะคะก็เกิดจากที่นางนาคนะคะขึ้นไปเล่นน้ำบนเขาพระสุเมรุนะคะส่วนเสื้อนะคะก็จะเป็นผ้าคาดอกนะคะสบายสีขาวและทองแล้วก็ผ้าถุงสีขาวนะคะเครื่องประดับก็จะเป็นเครื่องทองแล้วก็เครื่อง เอ่อ เครื่องทองค่ะแล้วก็ ปะปักด้วยปิ่นอ่า ปิ่นพญานาคนะคะแล้วก็ร้อยด้วยดอกไม้ค่ะ
ครับ
ดอกไม้ที่ว่าดอกไม้สดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดอกไม้สดทั้งหมดนี่คือดอกเข็ม
ใช่ค่ะ
ดอกไม้สดนี่ดอกบานไม่รู้โรยดอกรักเป็นดอกไม้สดทั้งหมดนะคะท่านผู้ชมค่ะเห็นสวยๆแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณน้องโฟกัสและน้องเอิงเอยมากครับ
เชิญค่ะ
หล่อสวยมากๆ มาถึงคำถามถัดไปเลยครับพี่ปอ คือในนามของโรงเรียนหนองหานวิทยาคมครับ จะมีการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนน้องๆต่อไปยังไงบ้างครับ
ค่ะ โรงเรียนหนองหานวิทยานะคะนำโดยท่านผอดรลำเพยพิเคราะห์แนะนะคะได้เห็นความสามารถของนักเรียนโรงเรียนเรานะคะแล้วก็ได้จัดหาเวทีต่างๆให้กับน้องๆได้ทำการแสดงค่ะรวมถึงยังจัดทำหลักสูตรนะคะที่เป็นสร้างงานสร้างอาชีพเพื่อให้นักเรียนเราเนี่ยได้เลือกเรียนตามความสนใจของนักเรียนนะคะแล้วก็ส่งต่อมหาวิทยาลัยได้ค่ะ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อ่ะ
ต้องฟังเสียงน้องโมอาหน่อยนะคะ ตัวแทนเพื่อนๆ
ค่ะ วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในรายการ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ค่ะ ก็อยากจะฝากถึง อุดรค่ะ ที่เที่ยวในอุดรนะคะ
ครับ
ก็สำหรับสายบุญนะคะ ก็มีคำชะโนดค่ะให้
แน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ ให้ทุกคนได้ไป ขอพรกันค่ะ แล้วก็ไหบ้านเชียงค่ะ
อ่าเช
ไหบ้านเชียงเป็นสวยงามมาก ๆ เลยค่ะ
ใช่แล้วต้องไปให้ได้นะคะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
คุณครูค่ะปิดท้ายหน่อยค่ะ
ค่ะอ่าสำหรับซอฟต์พาวเวอร์ของการแสดงชุดนี้นะคะก็คืออ่าส่งเสริมอ่าได้ซอฟต์พาวเวอร์ในการแสดงสร้างสรรค์ค่ะการแสดงสร้างสรรค์จาก
ครับ
อ่าจากอ่าวรรณกรรมวรรณกรรมลุ่มน้ำโขงสู่นาฏกรรมค่ะแล้วก็ได้ศึกษา
ครับ
อ่าถอดแบบออกมาจากอ่าหนังสือผูกใบลานนะคะที่เป็นของสมัยก่อนนะคะผูกใบลานแล้วก็ได้อ่าวิเคราะห์ตีความนะคะวิเคราะห์ตีความออกมาในการแต่งกายแล้วก็การออกแบบท่ารำได้เป็นชุดการแสดงชุดนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะโอ้โฮ
ครับผมอ่านั่นก็คือการกลั่นข้อมูลครับอาจารย์ก๊อฟถึงเวลาที่ต้องวิเคราะห์แล้วก็ตัดสิน
สุดยอดเลยนะคะ ค่ะ
ครับ
แล้วครับ
คือในการตัดสินโชว์แต่ละครั้งเนี่ยผมจะเลือก สาม ประเด็นอยู่แล้วนะครับ ก็คือ หนึ่ง storytelling สอง คือโชว์ สาม คือ impact ต่อเศรษฐกิจ โชว์ชุดนี้เนี่ยเลือกเรื่องเล่าที่ชัดเจนก็คือเรื่องผูกพันกับพญานาคกับตำนานของภาคอีสาน ก็คือนำเอาย่าแอกไข่บางทีก็บอกขอพรย่าแอกไข่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตว่าเป็นตำนานที่คนเคารพบูชา เรื่องเล่านี้ชัดเจนนะครับเกี่ยวกับพญานาค และไปเชื่อมโยงกับพญานาค ซึ่งเป็นงานที่ผูกพันในเชิงสี่คือบั้งไฟพญานาค
อืม
นะครับที่หนองคายกับที่บึงกาฬ
อืม ใช่ค่ะ
นะครับวันที่ สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด และยังเกี่ยวกับคำชะโนดของอุดรธานี และยังเกี่ยวกับพญาศรีสัตนานาคราชของนครพนมนะครับและยังผูกพันกับจะมีศาลปู่พญานาคที่มุกดาหารในสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองดังนั้นเนี่ยจะสังเกตว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจที่ผูกพันกับพญานาคเนี่ยมีเป็นหมื่นล้านในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็น
อืม
signature และเป็นซอฟต์พาวเวอร์สำคัญ ซึ่งเวลาไปภาคอีสานปั๊บถ้าผูกพันกับสลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะ
เราต้องไปขูดเลขที่คำชะโนดใช่ไหมใช่ไหมแต่ถ้าไปเที่ยวเนี่ยก็บอกไปสักการะพญานาค
อืม อ๋อ
ไปดูบุญบั้งไฟ มันเป็นอะไรที่ผูกพันกับเศรษฐกิจ ดังนั้นเนี่ยการเลือก storytelling ที่เป็นเรื่องพญานาค ผูกพันกับมูลค่าทางเศรษฐกิจ Impact ที่จะเป็นโชว์ที่เป็นสัญลักษณ์ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือพญานาค
จะตัดสินหรือยังคะ
โชว์ชุดนี้
จะตัดสินแล้วใช่ไหมคะ
ยัง
ยังใช่ไหมคะยังดีค่ะ
ยัง
เพราะว่าก่อนตัดสินอยากให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
อะไรครับ ทำไมครับ
เดี๋ยวเราช่วยช่วยแหวกนิดนึง <laughs> แหวกอยากอวด
ได้ค่ะ
อยากอวดว่าโรงเรียนหนองหานวิทยา คือเขามีการ
ครับ
create สร้างสรรค์ เดี๋ยวเอาเก้าอี้หลบนิดนึงนะคะ
ครับ
คืออยากให้ดูที่ที่ที่ทางโรงเรียนออกแบบ เป็นอะไรนะคะอาจารย์คะจำลอง
ครับจำลองสระจำลองสระน้ำครับที่นางแอกใค่ขึ้นไปอ่าเล่นน้ำบนเขาพระสุเมรุครับ
ที่ไหนคะ นั่นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะออกแบบไว้แล้วก็ใส่น้ำลงไปจริงๆ
อืม
ประดับประดาด้วยดอกไม้สดทั้งหมดเลยนะคะ
ครับผม
ถือว่าเป็นความทุ่มเทของโรงเรียนมากๆ อยากบอกแค่นี้แหละค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
<laughs>
มันอยู่ในกรอบของโชว์พอดี
เชียร์เชียร์
ครับ
ค่ะ
อาจารย์แกยังไม่ต้องนั่งหรอกนะตอนนี้เพราะว่าภาพที่สำคัญคือว่าโชว์ชุดนี้เนี่ยเป็นโชว์ที่การแสดงออกมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยู่ที่ใดที่หนึ่ง
ค่ะไม่ต้องลุ้น
ซึ่งเป็นอาณาจักรล้านช้าง การแสดงออกมาก็เอ๊ะมีความขลังมีมนต์เสน่ห์และเรานางรำที่เหมือนกับถวายพรนะฮะเรียกว่าถวายอำนวยอวยพรกับนะนางแอกไข่เนี่ย
ค่ะ
นะซึ่งมีค่าผ้าคาดสีชมพูแล้วไปอาบน้ำผมว่าเส้นเรื่องชัดเจนจังหวะดนตรีสะท้อนถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่ผมมีแต่อยู่อันเดียว
ค่ะ
แต่คือผมเดาไม่ออกว่าตอนนี้คืออะไร
ครับ
คือการปูเรื่องเข้ามาหรือการบอก storytelling เนี่ยถ้าชัดเจนเนี่ยจะดูงดงามกลมกล่อมถ้าคนไม่รู้ storytelling จะตีความได้ไม่ชัดแต่ถ้าคนรู้เรื่องราวตำนานจะตีความชัดผมมีแต่นิดเดียว แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาผมมีการตัดสินแล้วล่ะ
เพราะว่าเมื่อสักครู่ถ่ายทอดความเป็นอุดรธานีมีคำชะโนด ก็เห็นชัดว่าเป็นนางพญานาคี แล้วก็เล่นน้ำ
ใช่ ใช่แต่พอเป็นแอร์แอร์ไข่เนี่ยแอร์ไข่เนี่ย
แอกไข้ปุ๊บจะสื่อสารยังไง
มันเอ๊ะ storytelling ถ้าเติมเนี่ยมันจะสมบูรณ์พูนสุขมากเลยเพราะนั้นทั้งหมดทั้งมวลตัดสินไปแล้วในใจตั้งแต่แรกที่เห็นแล้วครับ
นี่ ก็มีแต่เนี่ยกังวลนะคะ เอามาลุ้นกันค่ะทุกคนเลยเชิญค่ะ
เชิญครับเชิญครับมาร่วมลุ้นไปพร้อมกันเลย
เพราะนั้นโชว์
อาจารย์
ครับน้องๆ
ชุดนี้นะครับขอตัดสินว่าได้ครับ
มาเลยเชิญค่ะ
ได้อะไรครับเราต้องมาร่วมลุ้นไปพร้อมกันเชิญเลยครับน้องๆครับเชิญเลยครับ
มาทางนี้ด้วย
ลุ้นไปพร้อมกันครับว่าจะได้สุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางอาจารย์นะครับ
เขาเรียกว่าจัดเต็มนะคะ วันนี้จัดเต็มค่ะ
ตั้งแต่เห็นโชว์ชุดนี้ผมก็ตัดสินแล้วล่ะครับแต่ไปอย่างนั้นแหละครับเพราะนั้นโชว์ชุดนี้ให้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
อ๋อเย้
สุดยอดครับได้กรอบทองจากทางรายการจากทางอาจารย์ก๊อฟไปเลยนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะประสบความสำเร็จนะคะเราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตาม
อาจารย์ถือเลยครับ ได้ไปเลยครับ News Update แล้วก็รักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศาครับ
ส่วนช่วงนี้ร่วมกันภาคภูมิใจกับชุดการแสดงของโรงเรียนหนองหานวิทยาจังหวัดอุดรธานี ทุกๆคนซุปเปอร์
ซุปเปอร์
ซุปเปอร์
สุด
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 ปัง
ปังพลัง
ปังพลัง
พลังฮอต
ฮอต
ฮอต
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์และช่วงนี้ช่วง
ครับ
News Update ค่ะ ขออัปเดตเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้ทั้งที่จังหวัดเชียงราย แล้วก็ทางภาคอีสานหลายจังหวัดนะคะ ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากอีกระลอกหนึ่งเรื่องของพายุ
ครับ
depression ด้วยนะคะดังนั้นตอนนี้ระดับแม่น้ำโขงก็ต้องจับตาระหว่างวันที่
ใช่ครับ
สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม กันยายนนี้สำนักทรัพยากรน้ำก็เตือนนะคะว่าให้เตรียมรับมือ เพราะว่าเราไม่ทราบว่าจะจะฉุกละหุกจะฉุกเฉินหรือไม่อย่างไรนะคือเตรียมตั้งรับเตรียมเฝ้าระวังหลายพื้นที่ค่ะ
ครับ ครับ เรามาดูที่จังหวัดหนองคายนะครับต้องบอกเลยว่าน้ำท่วมหนองคายเริ่มลดแล้วครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าระดับน้ำในแม่น้ำโขงมีแนวโน้มครับที่จะลดลงเรื่อยๆครับแต่ยังต้องเฝ้าระวังผลกระทบจากพายุลูกใหม่ที่จะเข้ามาช่วงปลายสัปดาห์นี้ว่าจะทำให้ปริมาณน้ำฝนเพิ่มสูงขึ้นอีกหรือไม่ครับส่วนสถานการณ์บริเวณถนนประจักษ์ศิลปาคมนะครับใจกลางเมืองหนองคายซึ่งถูกน้ำท่วมกว่าแปดสิบเซนติเมตรน้ำเริ่มลดลงแล้วก็
ค่ะ
น้ำลดหมดแล้วบางจุดครับ
พี่เชนขาที่พี่เชนเล่าไปน้ำเริ่มลดแต่หน้าจอตอนนี้ค่ะ อะไรคะเนี่ยน้องจระเข้โผล่ขึ้นมา
ต้องบอกเลยว่าพบจระเข้นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับได้ร่วมกันตรวจสอบพบจระเข้น้ำจืดความยาวสองเมตรครับน้ำหนักประมาณ
โอ้โห
หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัมนะครับแต่ว่าครับเจ้าหน้าที่ได้ตรวจแล้วก็จับได้แล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลแต่ว่าอยากให้ระวังครับพวกสัตว์มีพิษสัตว์เลื้อยคลานต่างๆนะครับถ้าใครพบสามารถถ้าใครมีเรียกว่าเจออันตรายสามารถโทรแจ้งได้ที่เบอร์ศูนย์
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
สี่ สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่งครับผม
นอกจากนี้ต้องระวังเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บที่จะมากับน้ำด้วยนะคะโรคผิวหนังโรคระบาดต่างๆค่ะเป็นห่วงแล้วก็ส่งกำลังใจให้ท่านผู้ชมตรงนี้นะคะ
ใช่ครับ ครับ
ตอนนี้ได้เวลาไปดูแลสุขภาพคุณปุ๊พัชรินพรรออยู่ในช่วงของ
รักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศาครับ
ไปกันเลยค่ะ
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
และนี่คือช่วงของรักสุขภาพ สาม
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 ร้อย
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ
หกสิบองศา
องศา
องศา
กับคุณปูพัชรินพร นาทองบอจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่บุ๊คครับ
เชิญค่ะวันนี้เรื่องอะไรเอ่ย
ค่ะวันนี้นะคะก็คือจะมาชวนให้ทุกคนตระหนักถึงการกินแร่ธาตุตัวหนึ่งนะนะคะ ที่มีความสำคัญมากๆเลยกับร่างกายของเรานะคะ นั่นก็คือแร่ธาตุที่มีชื่อว่าแมกนีเซียมค่ะ กินสิ่งนี้แล้วจะบอกเลยนะคะว่ากล้ามเนื้อนะคะ
อืม
กระดูกแล้วก็หัวใจเนี่ยจะแข็งแรงมากๆเลยนะคะเพราะว่าแมกนีเซียมเนี่ยเป็นแร่ธาตุที่มีความสำคัญกับร่างกายมากๆ
โอ้
มีความสัมพันธ์กับปฏิกิริยาทางชีวเคมีในร่างกายถึง สามร้อย อย่างในร่างกายเลย้
โอ
นะคะ อย่างที่เด่นๆก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือกล้ามเนื้อกระดูกแล้วก็หัวใจนี่ที่ว่าจะแข็งแรงนะคะ กล้ามเนื้อที่ว่านี่ก็คือว่ากล้ามเนื้อเนี่ยก็คือมีทั้งกล้ามเนื้อเรียบกล้ามเนื้อลายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วคือเขามีส่วนร่วมทั้งหมดเลย
ครับ
หัวใจก็เป็นกล้ามเนื้อเรียบ มันก็เลยทำให้หัวใจแข็งแรงนั่นเอง
แล้วใครจะต้องกินแมกนีเซียมเป็นพิเศษ
ใครจะต้องกินอ่ะใครจะต้องกินนะคะ นั่นก็คือมีบรรดาแบบนักกีฬา มีผู้สูงอายุมีคนที่มีความเครียด
อ๋อ
คนที่นอนไม่หลับนะคะ หรือว่าเป็นผู้ที่มีภาวะซึมเศร้ารวมทั้งสตรีมีครรภ์แล้วก็ผู้ที่มีโรคเรื้อรังด้วยค่ะ เพราะว่าแร่ธาตุแมกนีเซียมเนี่ยสำคัญจริงๆค่ะ ในแต่ละวันเราต้องการประมาณ สามร้อยถึงหกร้อย มิลลิกรัมต่อวัน
นอกจากต้องไปหาหมอเพื่อไปตรวจว่าแมกนีเซียมเราเป็นยังไงเนี่ยจริงๆสังเกตด้วยตัวเองก็ได้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะอย่างเช่นว่าถ้าหากว่าเราอาจจะเป็นตะคริวบ่อย
ทำยังไงบ้างคะ
กล้ามเนื้อกระตุกนะคะ
อืม
หรือว่ามีความเหนื่อยล้า มีความอ่อนแอ มีความอ่อนแรง แบบนี้เป็นต้น
ครับ
หัวใจเต้นผิดจังหวะ มีอาการแบบชาหรือว่าเสียวซ่านะคะ
อืม
ในร่างกาย แล้วก็มีอาการชักบางครั้ง รวมทั้งเรื่องของดวงตาเนี่ยคืออาจจะมีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ อันนี้ก็มีเป็นข้อสังเกตที่น่าสังเกตได้นะคะทีนี้
ค่ะ ต้องดูแลตัวเองให้ดีทีนี้ต้องกินอะไรบ้างที่มีแมกนีเซียม
ใช่ค่ะ กินอะไรบ้าง ใช่ค่ะ มีถั่วแล้วก็ธัญพืช รวมทั้งผักเขียวต่างๆ อย่างเช่นผักโขม หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยจะได้ประมาณ เจ็ดสิบเก้า มิลลิกรัม
ครับ
โอ้โห
เป็นต้นอ่าแบบนี้ค่ะ
เป็นเรื่องราวดีๆนำมาฝากนะคะขอบคุณคุณปู้มากๆเลย
ค่ะ
ขอบคุณครับพี่บูครับเอาละครับตอนนี้พี่แซครอเราอยู่แล้วนะครับในช่วงสามร้อยหกสิบองศาซุปตารัก
ซุปตารักโลก
รักโลก
โลก
สวัสดีครับพบกับผมแซคธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณใน สามร้อยหกสิบ องศาซุปตารักโลกกับเรื่องราวดีๆของโลกและสิ่งแวดล้อมทุกสัปดาห์ วันนี้ผมจะมาส่งสัญญาณแจ้งเตรียมปรับตัวรับมือความเปลี่ยนแปลงของโลกที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ครับ ด้วยเพราะการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ทำให้ ยี่สิบสาม กันยายนของทุกปีโลกจะเอียงแกนกลับมาอยู่ในแนวตั้งฉากคนบนโลกจะมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นและตกทางทิศตะวันออกและตะวันตกพอดีขณะที่ช่วงเวลากลางวันกลางคืนก็จะยาวนานเท่ากันความเปลี่ยนแปลงนี้ยังทำให้ฤดูกาลในเขตอบอุ่นทางซีกโลกเหนือเปลี่ยนจากฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงส่วนซีกโลกใต้จะเปลี่ยนจากฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิทางดาราศาสตร์เรียก ยี่สิบสาม กันยายนนี้ว่าวันศาสตร์ทวิสุวัต สำหรับไทยเช่นเดิมเราอยู่ในเขตร้อนทางซีกโลกเหนือมีเพียงอย่างเดียวที่จะไม่เกิดขึ้นก็คือการเปลี่ยนแปลงฤดูกาลแต่อีกไม่นานไทยก็จะเปลี่ยนฤดูด้วยนะครับเพราะตั้งแต่ ยี่สิบสาม กันยายนแกนทางซีกโลกเหนือจะเอียงออกห่างจากดวงอาทิตย์เรื่อยๆบ้างทำให้ซีกโลกเหนือเย็นลงความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนก็จะแผ่ลงมาทางไทยทำให้ตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนเหนืออีสานจะมีฝนลดลงและสัมผัสอากาศเย็นลงในตอนเช้าก่อนพอเข้าตุลาคมอากาศก็จะแปรปรวนส่วนคนอื่นๆยังคงเจอฝนขั้นกระหน่ำหนักได้ต่อจนกลางเดือนตุลาคมก็จะสิ้นสุดฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาวในที่สุด จึงเตรียมเลยนะครับกับสัญญาณความเปลี่ยนแปลงในวันศาสตร์ทวิสุวัต ยี่สิบสาม กันยายนนี้ไม่ว่าจะเป็นโค้งสุดท้ายของฤดูฝนในไทยตอนบนการเตรียมเข้าสู่ฤดูหนาวและการเข้าสู่ช่วงฝนหนักของภาคใต้ การทราบข้อมูลล่วงหน้าแบบนี้คุณผู้ชมก็สามารถใช้วางแผนปรับการดำเนินชีวิตจากนี้ได้เลยนะครับเพราะความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเป็นเรื่องของธรรมชาติเราปรับตัวอยู่ร่วมกันได้มาเรียนรู้รักโลกและสิ่งแวดล้อมไปกับผมนะครับและ นี่คือ สามร้อยสิบองศาซุปตาหลักโลกสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่แซคมากค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับโรงเรียนหนองหานวิทยาอุดรธานี วันนี้ทุกคนประสบความสำเร็จได้รับไปเลย
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
สุดยอดเลยค่ะ
สุดยอดครับ แล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ใน สามร้อยสิบองศานิวโช
สามร้อยสิบองศานิวโชว์สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ว์สวัสดีครับ
ค่ะ